ความสุขเนี่ยมันจะเป็นคำพูดที่ใครๆก็พูดได้อะแต่ความสุขของแต่ละคนมันมันแตกต่างกัน ก่อนที่เราจะผ่านคำว่าความสุขเนาะมันก็จะมีความทุกข์เข้ามาก่อน เพียงแค่ความทุกข์เนี่ยเราจะทำยังไงให้ความทุกข์เหล่านั้นเนี่ยออกไปจากชีวิตเราให้เร็วที่สุด และความสุขเมื่อได้จากตัวเองแล้ว เราก็จะแผ่ความสุขเนี้ยไปให้กับเพื่อนหรือคนรอบข้างของเราค่ะ จะมีน้องที่ร่วมงานด้วยกันเป็นคนที่มุ่งมั่น แล้วก็ตั้งใจทำงาน ไม่สุงสิงกับใครเลย ไม่ยิ้มไม่อะไรเลย วันหนึ่งเขาก็มาอยู่กับหนูอะค่ะ น้องเขาก็พูดว่าพี่เหนื่อยไหมอะ พี่พูดเยอะมากเลยอะเราก็บอกว่าไม่นะ เราก็เลยพยายามบอกน้องทุกครั้งว่าเราอะทำงานมันไม่แปลกหรอกที่เราจะต้องมีความเครียด แต่เราอะจะจัดการบริหารความเครียดนั้นยังไง เพื่อให้ความสุขเข้ามาแทน เวลาเจอใครอะหนูยิ้มเยอะๆ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ทำให้มันเกิดเป็นความซึมซับอะค่ะ จนทุกวันนี้น้องคนนี้ค่ะ เช้ามาเขาจะทักทายทุกคนอะพอเราเห็นเขาอะยิ้มได้ เห็นเขาหัวเราะ เราโคตรมีความสุขเลย ใจเราฟูแบบฟูมากๆ ความสุขมันไม่ใช่แค่จากตัวเราอะค่ะ มันเป็นการส่งต่อให้กับคนอื่นอะมันยิ่งมีความสุขอะค่ะ คูณสองคูณสามคูณสี่เลยนะ ทุกอย่างอะทุกย่างก้าวคือความสุขในชีวิต เรื่องบางเรื่องอะมันทุกข์อะแต่เราขยับมันอะให้เป็นความสุขได้นะ มันอยู่ที่มุมมองมุมมองของเราอะค่ะ